วันนี้พาออกนอกสถานที่นะคะ มาเก็บหอยเก็บปูกันอู้ยนุ่นปูตัวหนึ่งไต่มาเห็นไหมคะ นั่นนั่นไต่อยู่นะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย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  อันนี้อีกสองตัวนี้ไปดองใส่ส้มตำได้นะไซส์เนี้ยเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ย แต่วันนี้พิมพ์จะไม่เอาปูพิมพ์จะเอาแค่หอย หอยแมงภู่ก็หอยตลับนะคะ หอยแครงอะไรพวกเนี้ยเนาะ ไปดูกันวันนี้ว่าจะมีให้เก็บแค่ไหนนะคะ ทุกคน น้ำใสมากทุกคน เดินเก็บเอาเป็นจุดๆนะหอยที่นี่สะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็วางอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย หอยแมงภู่ทั้งนั้นนะคะ นี่เลย เนี่ย นะคะ ตัวเบ้อเริ่มเลยนะ เนี่ยก็ใช่ไอปูน้อยเอามาให้แม่แม่จะกินหอยนี่นะคะ อันนี้หอยอะไร หอยตลับหอยไอ้นั่นหอยนางรม แต่ปูเยอะมากเลยทุกคนหน้าไปดองเป็นปูนั่นนะ ปูอะไรบ้านเราอะปูที่เขาตำใส่ส้มตำอะโอ้เยอะมากเลย นะคะ แต่พิมพ์ แม่ย่ามาด้วยไม่กล้าเอา ดูทุกคนอู้พิมพ์มาเจอดงหอยนะคะ พิมพ์มาเจอดงหอย หอยแมงภู่หอยตลับเยอะมากเลย ดงเนี้ยดู <laughs> เนี่ยทุกคนหอยเต็มเลยอะวางแอ่งมงแอ่งแมงอยู่เห็นไหมคะ เนี่ย ใช่หมดเลยนั่นน่ะ เป็นพวงเลยลงไปนู่นน่ะใช่หมดเลยนะคะเก็บดงนี้คือเต็มถังเลยไม่ต้องไปไหนเลยนะคะ เนี่ยเห็นวางแอ่งแมงอะใช่หมดเลยนะ เนี่ย นะคะเดี๋ยวเราไปลุยเก็บกัน เอ้ยเนี่ยเห็นไหมสวยสวยเลย นี่ โอ้ยอันนี้ก็สวย สองดอกนี้ก็สวย นี่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บโยนเก็บโยนดีกว่าเนาะ เยอะมาก นู่นจะเต็มถังละ พี่มาเดินเก็บเอาตามชายหาดเนี่ยแหละค่ะทุกคนเห็นไหมวันนี้คลื่นไม่แรงนะ เนี่ยค่ะหาดเล็กๆแค่นี้แหละ สารพัดหอยสารพัดปูเลยปูเยอะมากเลยวันนี้เจอแล้วหอยตลับทุกคนเนี่ยแหละไอ้ที่พิมพ์ต้องการเนี่ยเพราะว่า รสชาติมันจะคล้ายๆไอ้หอยลายนะคะทุกคน อร่อยมากนะคะไปแช่ไว้คืนนึงแล้วก็ผัดนะ เดี๋ยวเดินดูอีกนะ ไอ้ปูมันยั่วพิมพ์จริงๆมันอยากให้พิมพ์จับจังเลยเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนเห็นแล้ว อันนี้ หอยตลับกับหอยแมงภู่อยู่ด้วยกันเลยนะคะมันไม่ได้มีถี่ๆนะคะในหาดทรายมันจะมีห่างๆนะ นี่ตัวหนึ่งโอ้ย นี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ นี่ค่ะทุกคน ตัวเบ้อเริ่มเลยวางแอ่งแมงอยู่งี้แหละ นี่ นี่ตัวหนึ่ง คือบ่มีหอยแครงเนาะฮึก็เห็นเปลือกหอยแครงอยู่ไหม อันนี้ตัวนึง แต่ปูเยอะจริงๆ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเอาวันนี้ย่ามาด้วยนะ ไม่กล้าเอา แกสงสารมัน แกให้ปล่อย เคยเก็บไปแล้วย่าแกให้ปล่อย นู่นค่ะแม่ย่า ล่มลายๆนู่นนั่งอยู่นู่น นู่นนะคะ เจออีกแล้ว นี่ ลูกนี้สวย บางลูกก็สวยนะคะ บางลูกมันก็เป็นคราบแบบว่าหินเกาะ หินปูนเกาะ โอ้ย ลูกนี้คือใหญ่แท้คะ เอิบ นี่ อวบๆเลย นี่อีกอันหนึ่ง นี่ นี่ อุ้ย ทำอะไรกันน่ะ ขอขัดจังหวะหน่อยจิ <laughs> นี่ เก็บไปดองได้เลยนะเนี่ย ทำอะไรกันน่ะ ฮะ ฮะ ทุกคน พิมพ์เห็นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเลย เนี่ยนะคะ นี่ สอง ไอปูเอามาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้ อันนี้นี่สวย สาม นี่ 3 4 5 6 ใช่หมดเลยนะคะ เนี่ย ใช่หมดเลยนะ นี่ นี่ลูกหนึ่ง 7 เห็นไหมคะ วางอยู่นะ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย 8 9 10 โอ้ย ปูเต็มเลย 10 นี่ 11 12 13 14 15 กลุ่มนี้ 15 ตัวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ 15 16 17 เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะทุกคน <laughs> พิมพ์โยนไปวางไว้ก่อน นี่ นี่ ใช่หมดเลยนะคะ นี่ ลูกขาว ลูกสวยก็สวยนะ ลูกไม่สวยก็ไม่สวย นี่ค่ะ เนี่ย โยนไว้ก่อน นะคะ อึ๊บ อันนี้ใช่ไหม ใช่ โยนไว้ก่อน วางแอ่งแมงอยู่อย่างเงี้ยก็หอยนะทุกคน <laughs> เก็บง่ายมากเลยนะหอยหาดเนี้ย นะคะ เนี่ยนะคะ พิมพ์โยนโยนขึ้นมาเนี่ย <laughs> นะคะ ทุกคนดูมันเกยตื้นขึ้นมา ลูกเบ้อเริ่มเลยเห็นไหม เนี่ยแต่มันก็ไม่สวยนะคะ ปูนเกาะ อันนี้เป็นพวงเลย <laughs> ทุกคน พ่อแม่ลูกหลานเหลนโหลนดู อ๋อ ฉันแกะเอาแต่ตัวโตๆนะ พวกเธอฉันก็จะโยนทิ้งไปนะ เนี่ยทุกคนเยอะแยะเลยนะคะนี่ ตัวโตเลยอะนอนแอ่งแมงอยู่เนี่ย วางอยู่กับทรายอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคน <laughs> เก็บง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย อันนี้ก็ลูกเบ้อเริ่มเลย เนี่ย นะคะ เก็บให้ดู เกาะหินอยู่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ ลูกบักเอฟเลยเนี่ย พิมพ์ก็ก้มเก็บเอาเลยค่ะมันง่าย เนี่ยค่ะ อันเนี้ยลูกเบ้อเริ่มเลยเนี่ย เนี่ย นะคะ ไหนอีก นี่ยังเล็กๆอยู่ ดูปูสิทุกคนปูม้าตัวเล็กนะคะ ไต่ยั้วเยี้ยเต็มหาดไปหมดเลยดู ฉันน่าเก็บพวกเธอไปดองเนาะเนี่ยเห็นไหมคะ ยังตัวเล็กอยู่เนี่ย เนี่ย มาเป็นกลุ่มเลย มองไปไหนก็มีแต่ปูเนี่ยอีกตัวกำลังมาเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ นะคะ ปูม้าทั้งนั้นเลยเนี่ย ยั้วเยี้ยไปหมดเลย เนี่ยค่ะ ตัวเล็ก นะคะ แต่หอยอีกหนึ่ง <laughs> อันนี้พวงเล็กๆมันนะคะเนี่ย ตัวเล็กตัวน้อยมันเต็มไปหมดเลย เยอะมากเลยทุกคนวางแอ่งมองแอ่งแมงอยู่เนี่ยเห็นไหม <laughs> ดู หอยตลับทำไมมัน มีแต่ตลับจริงๆเลยเนี่ยเห็นไหม เยอะจังเลย ตัวมันยังไม่ตายไปไหนหมดเนี่ย สุสานหอยทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ไปไหนก็เจอแต่หอย เห็นไหมคะทุกคนไออันนี้เน่า เนี่ยค่ะทุกคนวันนี้เอาแค่นี้พอ หนักประมาณ5 โลได้นะคะเอาแค่พอไปได้ไปทำหอยทอดเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บอีกหาดหนึ่งหาดนั้นจะเก็บง่ายเยอะกว่านี้นะคะอันนี้จะเป็นทรายเดินเก็บเอาเมื่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคุณผู้ชม คลิปเก็บหอยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เนี่ยนะคะทุกคนพิมพ์เอาหอยมาต้มแกะเปลือกนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะแกะเป็นเนื้อๆของเขาแล้วก็ สามารถเอาใส่ฟรีซไปกินได้นะคะตัวอวบๆเลยเห็นไหมคะ นะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ตัวอ้วนๆอวบๆกันไปเลยนะคะ อันนี้คือแกะเปลือกไว้พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทานได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้พิมพ์แกะเปลือกเอาแค่เนื้อเดี๋ยวจะเข้าช่องฟรีซนะคะทุกคนค่ะ